กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
บ่สบายดี มันยังมีแต่ของแก้วแตก พ่อแม่พี่น้องเอ้ย คนมาถิ่มขยะอยู่แถว
แม่น ขยะกะเกลื่อนอยู่เนาะ กะไอ้รับไฟรับหยังกะเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะเบิ่งสภาพแม่น้องเปลวเอาเนาะว่าเป็นอะไร ดีแต่ว่ามันหนาบ่กระดึงกึ่งใกล้ปานใด <laughs> ต้องถามเมียน้องเฮอมันก็เป็นได้เนาะ ขวัญละมาเด้อบ่
แต่กำลังขึ้นมาเฉยๆ
โดยสบายดี เฮ้ย เป็นได้มาได้บ่ อยู่เมืองเก่าเลย
มาแล้ว
มาเลยเนาะ ตอนที่ว่ามันเกิดเรื่องชีวิตแต่บ่จะเป็นได้
ลายได้ลาย หน้าบ่ได้หัวที่ใด แบบ
หน้าแบบเข่งอย่างเดียว
ถ้าย่านเฮาบ่เคยเนาะ
แม่น
เฮาบ่เคยจูดแต่มันลามไปซี่เด้ เฮากะ เฮาเอาบ่อยู่เด้บัดนี้ เฮาก็เลยว่า น้องเนี่ย น้องหัน ได้เฮ็ดได้ไร มันไปเฮือนไอ้ไฟไหม้ก็ไปบ้านเพิ่นแล้ว เอามันไหม้แล้วเอ้ย มันไหม้แล้ว จุย จุย ได้
เป็นลองๆ กันเนาะ
แล้วแรกน้องบ่ได้ตั้งใจขึ้นไปหาแม่น้องเปลว เฮ้ย ไม่ไหม้ เราไปเบิ่งได้เฮ็ดได้ไร
บอกแม่น้องเปลวลงมา แม่น้องเปลวให้เฮ็ดได้ว่ะ
เฮ็ดที่ไหน เขาเจ้าเห็นข่อยอันใส่นุ่งส่งพันแห้งอันตรายแล้ว
ก็ถือว่าการรับไฟเฮาก็เป็นชิดเรียบร้อยเนาะพ่อพี่น้อง แล้วก็บัดนี้เพิ่นก็สิสุมต่อเล็กน้อยเนาะ ให้มันไหม้เบิดเลยซะเนาะเพิ่นว่า
จริงเพิ่นน่ะเพิ่นสิพากันจูดอยู่บัดนี้เนาะ เฮาก็ได้บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิพากันจูดเมื่อไหร่ เฮาก็เลยมา
คนจูดน่ะใครอยู่ คะแนนสิแม่นข่อยจูดนะ
แม่นนั่นแหละ เฮา
เพิ่นมาบอกเฮาได้ว่าเพิ่นสิพากันร่วมกันเฮ็ดกันอยู่นะ
เฮาบัด
เฮาบัดอยากมาเฮ็ดฮั้ว
ไปทั่วซะมื้อนี้น่ะก็ได้จูดไปซะน้องเอ้ยว่ามัน
แล้วโดดมันก็ถึกใจหลายคนอยู่เนาะ มันหกแฮง
แต่ว่าเฮา
แต่เฮาย้าน
เฮาย้าน ยังดีคือแรกคือเห็นยาพ่อประกาศให้ มันก็ลงมาหลายคนอยู่ เพิ่นก็มีน้ำใจซอยเนาะ
แม่นแม่น เฮาก็ซื้อน้ำเอ็มร้อย เอ็มร้อยเนาะ ซื้อน้ำเอ็มร้อย เอ็มร้อยแจกเพิ่นหน่อยพี่น้องเอ้ย
ผู้คนมีน้ำใจเฮาก็มีน้ำใจต่อเพิ่นเนาะ
แม่น ก็บ่เคยจักเทื่อ แม่น้องเปียวมาก็บ่ได้หยังในกระเบื้องบือเนาะ จับพดไม้ให้ได้พ่อแม่พี่น้องลำแรกนะ แล่นเข้าไผให้ได้จักแหมบ่แหมตอนนั้นน่ะ เอาชีวิตแค่ว่าอย่าให้มันลามแค่นั้นซื่อๆ ตอนนั้นน่ะ ขอให้แบบว่าให้ของเพิ่นบ่ให้มันเสียหายหลายกว่านี้ เกิบก็บ่ได้ถือนะ เกิบมาหยัดเกิบน้องฮะ
เห็นอยู่ตอนแรกอะเจ้าหิว เอ้า บ่เห็นถือเกิบนะว่ะ
หิวแต่คู่น้ำลงมา แล่นหิวคู่น้ำลงมาอย่างเดียว เกิบก็บ่ได้ใส่
นี่เพิ่นคุ้มต่อบัดนี้
แม่นนะ เพิ่นคุ้มต่อแต่กะเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าเพิ่นคุ้มบ่แพ้เฮากะได้ลงมาอีก
เพราะว่าบ่ไปไสได้ เพราะว่าเป็นตองมาอย่างมันใหม่มันได้เด้
แม่น มันก็คือสิบ่ดามแล้วเนาะ
แม่น
เพิ่นว่ามันบ่ดามแล้วไงพี่น้องเอ้ย แต่กะผู้คนกะ โอ้ย สบายแสน เพิ่นกะว่า โอ้ย แปนหูแปนตาเจ้าบ่ เจ้าคือบ่ท่วงแน่ แต่ว่าขวัญทามาเด้อเด้อบัดนี้ โอ้ยย่านได้เนาะ
ย่านอย่างเดียวย่าน
บ่เคย โอแม่นว่าย่านตื่นก่อไฟฟ้าน
ตื่นพร้อม
ก่อไฟฟ้านมันแตกต่ำต่ำ
ปุ๊บปับ ต่ำต่ำเนาะ
มันเป็นโทเลยเนาะ มันเป็นแบบเป็นกระบังนะพี่น้องไอ้พลามันแตกก็คือแก้วแตกแหละ
ตึมตึมวะ
คนแขกไอ้คนในบ้านก็สิยืนช่องเมืองอยู่ให้พี่น้องแต่เพิ่นว่า
เพิ่นว่าเฮาแบบเฮาจูด
เพิ่นว่าเออเพิ่นว่าจูดแล้วก็บ่เป็นหยังซั่นน่ะ
แต่ว่าทางนี้มันบ่แม่นทางนี้
แม่ทางนี้ก็หิวน้ำแล่นแล้วก็ บ่ไหวแล้วก็เลยขึ้นให้ป้าแล่นไปบอกเนี่ยพอประกาศได้แล้วพี่น้องเลยให้มาคนไฟใส่กัน เอาบ่อยู่นะ
มันลงมาดิพอดีมันแบบว่าเฮาเอาอยู่พอดีเนาะมันอยู่แถวนั้นอย่างเดียว
แม่น พอดีเฮาคุมไพ่แล้วคุมไพ่แล้วเรียบร้อยแล้วก็แขกคนก็เลยลังมาบัดนี้
แม่น อืม
สี่คนหาหกคนพอได้เนาะหิวนะคุมาแต่ของไปของมันแล้ว โอ้โห มื้อเช้านี่ก็จูดทั้งเฮือนแม่น้องเบลเนาะจูดกองขี้ห่านนะแต่ว่ามันจูดตอนเช้า
บ่ฮอดเนาะ
เออมันเย็นอากาศมันเย็น
เฮาก็บ่ฮู้ไปมันต้องจูดเวลาอะไรอะนะนี่เนาะเพิ่นบ่ฮู้
แม่นเฮาอ่ะเฮาบ่ฮู้ <laughs> จูดบ่ายโมงให้พี่น้องเลย
อยู่ในมุ้งแดดก็แบบยิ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 บ
แม่นตอนนั้นแม่น้องเปลก็บอกอยู่ว่า คือให้น้องลงไว้คือเฝ้ากันไปไว้แท้ยังแหลดอยู่อ่ะคือบ่ลงมัน3-4 โมงอ่ะชุมเพิ่นน่ะพากันลงมาไว เพิ่นว่าเพิ่นอยากคุดทำมาแล้วเพิ่นว่า เป็นได้ความรู้สึกของเจ้าตอนโทรบอกใหม่ๆ
โอ้ ย บ่จักก็เว้าเลย
อู้เนาะ
ตกใจเบิด มันบ่ลามเข้าบ้านใครอยู่
โย
อืม
ย่านตอนนั้นย่านหลายอย่างหลายแนวแน่เนาะ ย่านไปหอเพิ่นก็ว่าได้หกชั้นเนาะ
มันไปหอผู้ใครอยู่มันขาดแล้วว่ะ
มันดีกันได้อยู่
อืม
เราก็ตูเก่า ตั้งกับคุดแต่พุ่นมานี่คุดแต่รักดินมา ดินอยู่ตรงเท้า
มื้ออื่นจะพูด
ไม่ได้เอาแบบนั้นนะ
มื้ออื่นพอดีเนี่ยงจะพูดมาเลย มันยังคือเขาจะบ่อยากพูดมาอีก
เดี๋ยวคุณเดียวบ่ฮอด10
เดือเดียวหมดสิบบ่
เดี๋ยว
กินยากยัง
<laughs> คุยอีกดิ
ใส่คุมเดียวใช่น่ะคุมนั่นบ่ได้นับได้คุมเก่าเลยนับคุมใหม่บ่ได้
<laughs>
ถ้าของกูข่าวที่ปลายพุ่นซะป่ะ เขานับของเก่า
อืม
นับขึ้นมา
มีแต่นับใหม่แล้วก็พูดใหม่
มาคลองลงมาได้เท่านี้
ไปได้บอมจะถิ่มใช้บอมจ้ะล่ะ
อยู่เทิงเพื่อน
ใช้เงินเห็นบ่จะมาจะถิ่มอยู่กลางป่าเลยนะ
ไว้เด่นหายใจพืด
อื้อหือหอนเนาะ
คุณเลยสาวบ่เมื่อยคุณเลยเฮ้ย
สอนแต่พอไอ้น้องอ่อนแล้วใจเย็นเย็นใจแล้วล่ะ
เอ้ยว่ามันใหม่แล้วมันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้วอ่ะมันใหม่แล้วเอ้ยนี่แล้วมันใหม่แล้ว มันใหม่
ตาน้อย
มันใหม่เนาะเฮ็ดได้เนาะใหม่ได้เนาะเอาบ่ทันแล้ว
มันลามขึ้นได้ร้ายมันลามขึ้นแล้วมันใหม่มันใหม่ได้เอื้อย
ตัวเชื่อว่าการไปเบิ่งมาเห็นนะอารามเฉียบเบาะ
จูเน่เอิ้นบ่ได้พูดเลยเอาหวานขึ้นเทิง
แน่ใช่ไหมแล้วน่ะอารังลินดึงเชือกอะไรเอาเขาสิดึงเชือกเอา
เออกลุ่มเก้าฮาลามันตรงแล้ว
เขาพูดคุมเก้าแล้วหั่นนะ
คุดนี่เห็นตัวนั้นเนาะ มันได้แล้วตัวนั้น มันหลาย
อ๋อเนาะเว้ยอ๋อเนาะหลายคนก็เบ้าแล้ว
บ่บ่เราทางกระลัก2,000เลย
เขาบ่พังสิเขาพังหัวเนาะ
เอาหัวรัก2,000
โหได้โหใส่เด้อโหระวังเด้อหลังไปหลังมันโหขึ้นเด้อ
บอกกันกี้คือนั่นนะ บอกกันกี้คือนั่น
บ่เดิงนี่กินเอา
สิจูดให้มันใหม่เลยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยตอนนั้นก็เอา
แล้วทางเนี่ย
ก็คือสิบ่ล่ามในล่ะบัดนี้
ลงแม่เหมือนกัน
ถึงล่ามกันหลายคนอยู่เนาะบัดนี้เนาะช่วยกันปัวเปียปัวเปีย ตอนนั้นมันมีแต่เล็กน้อยนะพ่อพี่น้องเอ้ย ที่ว่าเล็กน้อยเล็กน้อยบ่เคยพ่อนะบ่มีประสบการณ์ทางนี้ซะบ้างเถอะ อันนี้คือครั้งแรกในชีวิต
เคยพ่อเชื่อ
บ่เคยพ่อจักเทื่อ
พ่อบ้านนี่
แม่น
อยู่กาเรียก่อน
คอยว่าเช็ดดินดินนี่ซื้อเราอ่ะ มันเอาดีดอบ้านนี่
บ่แม่นดินแล้วตั้งจูดแล้วน่ะ
จูดดินมันเป็นดีดอ
อยู่ทางนั้นเนาะ
ทางกระจุดทางนี้
อยู่ทางนี้น่ะลามแบบว่า
เอามันลมผ่านทางนั้นดิเอาไปตั้งใจจุดทางนั้น
มันแม่นลมพัดหรอกลมบ่ได้มีผู้ดิ
มันกระเด็น
มันพุ่งไปมันแตกกันตั้มไฟมันลุก ไฟมันลุกมันพุ่งไหนมันลุกไปเลยใหม่ตัวนี้ใหม่
แล้วมันก็เป็นเออไผก็ว่าอยากเออเออเป็น
ก็ได้ว่าเฮาน่ะว่า
มันว่า
เฮาเฮ็ดให้เพิ่นแตกตื่นบ่ว่าน่ะว่า เพิ่นยังดีใจบ่
เออโยนมาถ้วยนะ
ว่ามันทางมันแปลนเนาะ
ใครอยู่กับเพิ่นดีใจ
พ่อก็สิดีใจอีก
ตอนแรกเฮาย่านเพิ่นตำหนิเฮาได้เด้นี่
ว่าเบิ่งไปสร้างจุดพุ่งจุดไฟยันว่าเนาะ
ย่านเพิ่นตำหนิ
ว่าถ้าพังเพิ่นว่าเพิ่นว่าก็ว่าก็ดีเพิ่นว่าเนาะ
เพิ่นว่าสิพากันเว้ากันว่าสิจูดกันอยู่
เอาไปลักจูดก่อน
หาว่าจูดก่อน
นี่มาจูดก่อน
จ่าพุ่นเนาะเพื่อสิเว้ากันเนาะ
ก็ว่าเห็นดีอยู่
บ่แม่นจังซั่นซี่หรอกเวลาเพิ่นปรึกษากันหาบัดบ่ฮู้นะว่าเพิ่นสิเอาสามัคคีกันอยู่ไหมพี่น้องเอ้ยว่าสิจูดนี่แหละมันหกทางมันหกมันดีกันบ่ได้เนาะ ความมีปลาไม้ไผ่แล้วมันปลายมันเถิบออกมาทางพี่ ทางมันหอม
แต่จริงทางก็กว้างนี่ดอก
กว้างอยู่ทางนั้น
พอไผ่มันกระเทิบลงกระเทิบลง
แม่น
บ่ได้
ยามก่อไผ่บัดนี้บัดนี้เด็กน้อยเฮ็ดให้บัดนี้ไผก็ว่าโล่งใจแล้วนึงถ้าว่ามันเป็น
จนว่า
แม่นถ้าว่ามันแบบเป็นแบบรุ่นแรกในการเด็กน้อยนี่ก็รับโทษไป
ไปยักษ์ที่ขายยังแหละ
แม่นรับโทษไปเด็กน้อยนี่นะ
ไปแล้ว
ถ้าว่ามันบ่เป็นรุ่นแรกก็ถือว่าโอเค เห็นดีน้ำกันให้พี่น้องเลย
หน้ากับบ่มี
ก็สิประมาณนี้แหละ นาแม่เจ้าแบ่งให้แล้วบ่
บ่
งัวเด้
ย่างมาขายหน้า
ขายงัวเด้
งัวตัวเดียว
งัวตัวเดียว
จุ๊บจ้ำแจ๊ก
อันได้หันขายบ่ใช่หนีได้
ไปย่างเข้าคุกพุ่นแหละข่อยนี่เบิดอนาคต
2 ปี 3 ปีก็อยู่หั่นแหละติ
ย่างแล้วมันก็ให้ไผก็ได้แต่ว่าบ่
เจตนา
บ่เจตนาจูดบ่
เห็นได้ฉันรับผิดชอบบ่อย
ถ้าจูดดู ถ้าจูดฝั่งนี้ มันกระเด็นไปฝั่งนั้น
เพราะว่ามันมีแต่ใบตองหาว
แม่น
มันกระเด็นบัดนึงมันก็ลุกเลยแหละไฟ
นี่ตื่นได้บ่
นี่ บ่กลัวไฟนี่ขนาดจูดยามมื้อแลงนั่น
เนี่ยมันขึ้นนะ
เฮาก็บ่ฮู้ว่าหาจูดตอนเช้ากับตอนแลงเนาะ เฮาเลยไปจูดตอนเที่ยงพอดี
ตอนบ่าย สิบ่าย 2 แล้ว
พอดีไฟนั่น
บ่าย 2 แฮงจูดนะ
เออ มันสิบ่าย 2 แล้วเฮาจูดอ่ะ
ไฟน่ะสูงขึ้นฮอดภู
ว่าเขาเจ้าจูดให้ ตะกี้ไปจูดตอนเที่ยง
มันขึ้นสูง
มันไหม้ไวอยู่บ่
เขาสิจูดนะ จูดเดี๋ยวนี้ 3 โมงแลง
เป็นบทเรียนเด้อบัดนี้ป้าเอ้ย
บ่ายโมงหนึ่ง
เจ้าอย่าหันสั่งประตูที่บัด
เจ้าก็ว่า
โทรปรึกษากันยังบอกให้ทางเป็นดอนเป็นรอนกันนะป้าเด้อ
มันถางบ่ได้ มันหกอยู่นี่
มันหกอยู่นี่เนาะ น้องให้ใส่ซะเนาะ
ใส่เลย ผู้เป็นน้อง ผู้เอื้อยบอก
เด้อเด้อเด้อบาด
มันถางบ่ได้อีดีก็เอาละเด้อ ลอง
ใส่ไฟอย่างเดียวเลยเนาะ
ไฟอย่างเดียวได้เนาะ
ถางบ่ได้
มันถางบ่ได้ มันตึบอีดีหม่องนั้นน่ะ
มันตึบ ตึบ อย่าแต่สิขุดกันนั่นลำบากอยู่นะ
เขาว่าเขาบ่จูดบ่หยัง เขาสิหาวขึ้นเทิงบ่ได้น่ะ ขุดน่ะ ขุดดุ ขุดแบบว่าละขั้วขึ้นเทิงบ่ได้
เก็บใส่ก่อน เอาเก็บใส่ก่อนใหม่เก็บนั่นไป
มันจะพากันขุดหัวแล้ว เพราะมันขุดบ่ได้ ก็เลยต้องใส่ไฟจูด
ขุดสบายเกิน
ก็ฝนก็แห้งน้ำก็อย่าคุบมันอยู่
นี่ก็
เส้นนี้เนี่ยเฮือนบ่ขึ้นคุดเขาได้ได้
เอาได้อีกหน่อยหนึ่งงอ
อย่าไปชื่อ
เมื่อยก่อนเฮ้ย เมื่อยมาชอบเมื่อย ยังกระโดดแท้
เอาขึ้นอีกก็ได้ ให้เอาไป เอาขึ้นอีกก็ได้ ให้มันเชิงกับอะไร กกสมพอเล็กน้อยนะ เออ
เดี๋ยวจะลองขุด ขุด ขุดดู
เออ บ่ลองแน่นอน จักอยู่ ผ่านมาเบิดแล้วเอ้ยนะ แบบใดแบบใด เอ้ย ผ่านมาเบิดแล้ว <laughs> มือโพงแบบใด เอ้ยก็ผ่านมาเบิดแล้ว
มือหมูมันตีตัว
มีปีนี้นะเอ้ยบ่ได้ขุดให้ จุ่มโตมาขุดให้นี่
เออ ฮ้อนนี่
ปกติเอ้ยก็ขุดเอง
บ่ได้ออกใส่เนาะ มือเฮาก็นอนอยู่ในเฮือน
เบรก เออ
หาก็ออกมาอีกแล้วมือเฮานี่
ฝึกไว้เจ้าน่ะ เพื่อไปอยู่แล้วเมียให้ขุด ฝึกไว้ ฝึกไว้ เพื่อผู้สาวเห็นจะว่าให้พ่อมาขอให้ไปจัก โอ้ บ่าวดื้อดุแท้บ่าวนี่ เนี่ยยังมีน้ำขี้ข้นเฉื่ออยู่เลย
ก็เล่นกล้วยนะที่ใจเต็มเบิดขลาดหน้า
<laughs> พลาดเลย พลาดได้ล่มแล้วก็โป่งพุ่งเต็งหน้าเลยเต็มที่หน้าตาเลยนะ
จองก่อไม้ไฟท่าน หลัด คนนั่งกัน
ดีอยู่ยังมีน้ำสนุกเนาะ
แม่นถามว่ามีน้ำตะลุกระเบิดจะสิชื่อ
ไหนก็น่าจะ
จักชีเบาที่ไหนเบาบ่ออกปากบ่ได้อยู่แหละ
เริ่มอยากคุมกัน
เฮ้ย
มันได้คุมเดียวว่าสองคุมเดียวเนาะ
ยังอีกกลุ่มเดียวเด้อ ถึงเดียวเด้อ กลุ่มเทิงเด้อถูกกัน
เนาะ
10 กลุ่มแล้วก็มื้อเขาตัวบุคุดต่อแล้วก็เอา บางคนมาใส่ตัวกะ
เดี๋ยวใส่เองเนาะ
ปิดจ็อบเจ้าน่ะ ปิดจ็อบเพิ่น
ข้าผ้าใหม่ผมแล้วผมเลยอย่าแทบขวัญนะผม
โอ้ไปแบบเสือปั๊บเดี๋ยวคิวกุ้มๆเราเลยตัว
ไปลองผ้าใหม่
แม่นนั่นเด้อ
ผ้าใหม่เสือมันผงเนาะ จักอยู่ใช้ผู้น้องเลย จักอยู่ใช้ผู้น้องผู้นี้นะ
โอ้ยไปช่วยเลิกว่ะ
นะ
เลยปื้อมันแม่นอยู่เด่นเพิ่ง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 เนาะมาแล้ว
เดี๋ยวเราสั่งจะอยู่ใช้เงินเหนื่อยชุนี่พวก
ไป มือแห้งเนาะตอนพวกไฟลุกแห้งเนาะ
โอ้โหจากมือเมื่อยเนาะจนวัดแรงคนนั้นไผ่กะหิวน้ำเนาะแรงขึ้นแรงลงอยู่
วันนี้หิวคู่เดียวเมื่อยเพิ่น
ย่านทางตัวนี้ตัวด้านอีกเนาะ
ย่านมันปิวไปทุกทิศทะแลนนี่แล้ว
ย่านในสายไฟ
แมน
เห็นแล้ว
เพื่อจะตั้งสติได้ ถ้าไพ่มอน
ป้าขึ้นเพื่อนถูกปะ
ก็ยังใหม่อยู่นี่แหละมึงเนี่ย
เสียมเสียมเก็บดิ
เสียงก็น้ำเด้อ น้ำเลยเด้อ น้ำโอ้ย
คุมไพ่ใส่ตัวนี้ก่อนกว่าจะเพิ่งไปนี่นะมึงเนี่ยยังมันลามไปดิ
หลบรถเพิ่นเด้อ
วิทย์ได้หรอวิทย์ได้หรอ
ไปไม่รู้มันเห็น
น้ำมาเน่เด้อน้ำนั่น
ไปในรถมันเห็นนะ
โอ้ยอะไรเดี๋ยวนี้กันเลย ไปใช้ฝุ่นกับไฟเนาะ
พี่ครับขอสามสาเลยครับ
ขอสามสาเลยติเฉพาะไอ้ผู้สาวท่วงเนาะผมจะเป็นย่างว่าใช้ ว่าใช้เลิกนะค่ะ
ไปหลังห้องเขายังเด้งป่า
จักสามตาสีชะ
น่าจะยากหรอก
ยังบ่แห้งเลย
ช่วยสังคมเขาก็ได้
ช่วยสังคม
ช่วยสังคมช่วยโลกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอาเถือเทียมมา
ทางมันหกกี่ดอก
เด้อ
เพิ่นบ่เฮ็ดเพิ่นบ่สร้างก็เลยนั่นมาช่วยสังคมช่วยโลกช่วยนั่นเพิ่น
จักช่วยมาช่วยฉันดิกางเกงมาใส่อยู่พี่เนาะเจ้ากะ
จะลืมใส่ฮอดส่งค่ะก็มาใส่พวกหัน
โทรบอกแล้วแล้วก็ซิ่งเนาะแล้วก็อะไรลืมใส่ส่ง
ฮู้บ่ ได้ยินเสียงอะเพลงมีแฮงโยดด้วย ว่าเพลงเขายินเสียงจ้าเขามีแฮงโยดด้วย มีแห้งก็ดีเลย
จักตายเลย
โอเค มีแห้งก็ดีเอาเงินเห็นเลยเอาเพเอาคือมาไว้แดดนะ
เอ้ยเอาจะมักตาได้ไงเขาบ้านเขาเมืองได้ว่ะ
เอาขึ้นเด้อขึ้นก่อนเด้อเฮ้ยเดี๋ยวขอขึ้นน้ำหลัง
ก็
คือน้ำเพิ่ม
ขะชะว่ะ ไปซักไปซ่านิดหน่อยแล้วว่ะอย่าเห็นมันลาม
ตอนนั้นทั้งหิวน้ำทั้งโทรหาไผก็โทรนะตอนนั้นล่ะให้ไผก็ได้บอกไผก็ได้มา
ไฟน่ะ
แห้งหั้นแล้วฉันได้เอามาอยู่นะ
เขาบ่ได้ขนาดของสำนี
ใช่เนาะ
เออ
นี่รออยู่
แน่น้ำเกือบพระชะอยู่
มันนี่ชุกไปตอนนั้นชุกไปตอนนั้นมานี่
แหมเนาะ
มันแฮม อู้แตกต่ำเลย
จุดอยู่กับตั้งโทษไปโดยทำเพิ่มเรื่องบัตร ไม่ไหวเลยนะบัตร
มีไผ่เท่าบัตรโทษรถน้ำเพิ่มมาเลย
จักสิให้เอาเบอร์รับเพิ่งมาใช่เนาะเบอร์รับเพิ่งกับบ่มี เพื่อเบอร์ไอ้โทรเบอร์รถดับเพลิงกะเพื่อสิมาฮอดกะเอาอยู่ได้ทั้งนี้ก็ได้
ไผกินวัดเขาโค้งกัน
ของไอ้เลิงบ่
สะอาดได้นะ
ฮู้ โอเคเนาะแม่พี่น้องเดี๋ยวแม่น้องเปียวขอจบคลิปเพียงซ้ำนี้กันเนาะ ก็ขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับชมช่องของแม่น้องเปียวเนาะสำหรับวันนี้สบายดี